สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะขอพาทุกท่านครับมารู้จักกับผลิตภัณฑ์วิตามินเกลือแร่สำหรับเด็กวัย หกถึงสิบสอง ปีครับจังก้ามอลครับ สำหรับจังก้ามอลนั้นเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่มีวิตามินและเกลือแร่ที่เหมาะสมเลยสำหรับเด็กวัย หกถึงสิบสอง ปีครับไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน D วิตามิน E และวิตามิน B อีกหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็น บี หนึ่ง บี สอง บี สาม หรือไนอาซิน บี หก บี สิบสอง บี ห้า หรือ pantothenic acid ไบโอติน และกรดโฟลิก หรือวิตามิน บี เก้า นะครับนอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมทองแดงเหล็กแมงกานีสสังกะสีไอโอดีนและโครเมียมอีกด้วย นอกจากนี้ครับในจังกามอลครับยังมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า amino acid chelate ครับคือการนำแร่ธาตุบางชนิดที่ดูดซึมยากครับไป chelate หรือไปพ่วงต่อหรือเชื่อมต่อกับกรดอะมิโนหรือ amino acid ซึ่งเป็นหน่วยย่อยของโปรตีนนั่นเป็นเพราะว่าโปรตีนนั้นเป็นสารที่ร่างกายคุ้นเคยกับการดูดซึมอยู่แล้วเพราะอาหารอย่างแรกของเราตั้งแต่ตอนที่เราเกิดก็คือนมแม่ครับร่างกายคุ้นเคยกับการดูดซึมโปรตีนคุ้นเคยกับการดูดซึมกรดอะมิโนหรือ amino acid อยู่แล้วเพราะฉะนั้นหากแร่ธาตุไหนดูดซึมยากก็จะเอาไปพ่วงต่อเชื่อมต่อหรือก็คือ chelate กับกรดอะมิโนหรือโปรตีนนั่นเองนะครับทำให้แร่ธาตุเหล่านั้นก็จะดูดซึมง่ายตามกรดอะมิโนไปด้วยครับ เพราะฉะนั้นครับหากทุกท่านนึกถึงผลิตภัณฑ์วิตามินเกลือแร่สำหรับเด็กวัย หกถึงสิบสอง ครับจังกามอพร้อมเป็นคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนโดยขนาดการรับประทานครับก็คือให้เคี้ยววันละสามเม็ดนะครับหลังอาหารครับอาจจะแบ่งเป็นเช้าหนึ่งเม็ดกลางวันหนึ่งเม็ดและเย็นหนึ่งเม็ดก็ได้นะครับรสชาติอร่อยมากๆด้วยสารสกัดจาก blackcurrant นะครับไม่มีการแต่งกลิ่นแต่งสีแต่งรสด้วยสารเคมีแต่อย่างใดทุกอย่างเป็นธรรมชาติล้วนครับแนะนำให้เคี้ยวเลยอร่อยและไม่แนะนำให้กลืนทั้งเม็ดนะครับนึกถึงอาหารเสริมวิตามินเกลือแร่สำหรับเด็กวัย หกถึงสิบสอง ปีจังกะมอเป็นคำตอบให้กับท่านอย่างแน่นอนครับ